สวัสดีครับ วันนี้เรา มาต่อกันด้วยพิมพ์ ห้าชั้นเข่าบ่วงนะครับ พระสมเด็จวัดเกศไชโย พิมพ์ห้าชั้นเข่าบ่วง วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในซูมส่องพระนะครับ เราจะได้รายละเอียด จากดูคลิป ซูมส่องพระนะครับ เป็นมาตรฐานที่ ค่อนข้างจะสูงนะครับ ความชัดคมของภาพ ก็โดยอาจารย์แม็กนะครับ เป็นผู้ สร้างสรรค์ เป็นผู้สร้างนะครับ ผม เป็นผู้บรรยายนะครับ เรามาเริ่มกันด้วยพิมพ์ทรงครับประการแรกนะครับ คือวัดเกศไชโยเนี่ย คำว่าวัดเกศไชโยเนี่ยส่วนมากจะมีปีกนะเราจะเห็นเนี่ยพระจะตัดเกินเฟรมนะครับ เกินเกินขอบนะฮะอันนี้คือกรอบกระจก เป็นของวัดเกศนะครับวัดเกศไชโย วัดเกศไชโยเนี่ย สัญลักษณ์สำคัญ ที่เป็นเอกลักษณ์เลยก็คือกรอบกระจกนะฮะ องค์นี้งดงามกรอบกระจก กรอบกระจกเราเห็นครบสี่ด้านเลยนะครับ และมีซุ้ม หวายผ่า นะฮะ ครอบอีกชั้นหนึ่งนะครับ นะฮะ เราก็มาจดจำก่อนเรื่องแม่พิมพ์นะครับ อันดับแรก ก็คือกรอบกระจกนะครับ เราก็มาดูที่พระพักตร์ นะ พระพักตร์อันนี้เม็ดพริกไทยนะฮะกลมเลยเกศยาวรีตรงนะครับ หูข้างซ้ายเป็นแบบหูใบสี หูข้างขวาก็เป็นแบบหูใบสี หูข้างซ้ายซ้ายองค์พระเนี่ยจะชิดพระพักตร์ นะจะชิด ชิดแก้มนะชิดหน้านะครับส่วนด้านขวา จะห่าง จะห่างพระพักตร์นะครับ มีเส้นคอ นะตรงลงมา ไหล่ค่อนข้างตรงนะครับไหล่ตรง แขนหักศอกนะฮะ หักศอก ลากตรงมาแล้วก็หักศอก มาหักศอกอีกทีที่ มือประสานด้านล่างแล้วก็ หักศอก จาก ด้าน ขวาองค์พระนะครับ ลงมาชนกันนะฮะ คล้ายพิมพ์ว่าวจุฬาอีกพิมพ์หนึ่งนะครับ อกเป็นอกวีแต่ว่ามีร่อง นะฮะ มีร่องร่องก็ขึ้นไปรูปเป็นรูปตัววีเหมือนกันนะครับ แต่ตัวตรงองค์เนี่ยก็เป็นรูปตัววีนะครับ อกก็ เป็นวีหงายนะครับอันนี้ก็วีฟั่ม ตัวล่างนี่ก็วีฟั่มนะครับเป็นเข่าตุ่มนะฮะ เข่าตุ่มสองข้างเลย นูนชัดเจนนะครับ ด้านขวา ด้านขวาของ ของ พระชานุ หัวเข่านะครับ จะมีติ่งติ่งแหลมเนี่ย มีทั้งนอกทั้งในในก็ติ่งแหลมนะครับ ส่วนด้านซ้าย ซ้ายองค์พระเนี่ย ก็เป็นตุ่ม แต่มีติ่งแหลมด้านใน นะครับนะฮะด้านนอกมนนะครับ ต่อมาก็ลงมาที่ฐานนะครับ ลดหลั่นกันมาที่ฐาน นับได้ห้าชั้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าชั้นนะครับแต่เป็นพิมพ์ เอกลักษณ์ก็คือพิมพ์เข่าบ่วง เป็นที่มาของคำว่าพิมพ์เข่าบ่วง ตรงนี้นะครับสำ สำคัญสัญลักษณ์สำคัญนะครับ ฐานลดหลั่นกันลงมานะครับ แล้วก็มี ซุ้มครอบแก้วนะฮะ อยู่ในซุ้มครอบแก้วงดงาม นะครับ องค์พระรอยเด่น นะฮะ พิมพ์ นะแล้วก็มาที่เนื้อ เนื้อหานี่รวมถึงมวลสารด้วยนะครับ คือที่หลายๆคลิปที่ผ่านมาผู้บรรยายได้บอกว่า ถ้าเป็นพระวัดเกตนี่จะต้องมีปิลานนะครับปิลาน นะองค์นี้จะเห็นชัดเจนนะครับปิลาน ส่วนที่ เนื้อ ผ่านพ้นจากมือสัมผัสมา คือผิวเนี่ยจะมีสองชั้นผิวชั้นนอกแล้วผิวชั้นใน ผิวชั้นนอกหลุดไปก็จะเห็นผิวชั้นใน ก็จะจัดจ้านขึ้นมาตังอิ้วก็จะลอยตัว ขึ้นมาผสมผสานกับเหงื่อ ที่มือนะครับนะฮะจะทำพระ ตัดทำให้พระโดดเด่นครับงดงามขึ้นมา ส่วน มวลสารก็จะฝังตัวเพราะพระผิวยังไม่เปิดนะครับ ตรงนี้พระอยู่ในสภาพ เดิมๆนะครับ เราก็จะเห็นมวลสารใต้ใต้ ใต้ผิวพระก็จะเห็นเม็ดดำนะเม็ดดำเม็ดแดง นะครับเม็ดเทา อ่า แล้วก็มีคราบบางๆนะ พิมพ์เนื้อเนื้อมวลสารนะ ต่อไปก็น้ำหนักนะครับ น้ำหนักก็ เป็นที่ทราบกันก็คือต้องหยุ่นหยุ่นมือ ไม่หนักเกินไปไม่เบาเกินไป นะฮะ ต่อมาก็ ประการที่ที่สามคือน้ำหนักที่สี่ก็คือความแห้ง ความแห้งเนี่ยเราจะเห็นนะครับเนี่ยแห้งแป้งนี่แห้งมากเลยแห้ง ขอบด้านข้างนี่แห้ง ไอ้ส่วนที่สัมผัสมือสัมผัสก็จะจัดจ้านขึ้นมา ตังอิ้วก็จะลอยตัวขึ้นมานะครับ ความเก่าความเก่าเราก็ดูตามซอกเนี่ยความเก่า ความเก่านี่ชัดเจนนะฮะความเก่า ยังมีคราบเนี่ยคราบความเก่า นะลงกุแต่ว่า องค์นี้ยังอยู่ในสภาพที่ คราบกุน้อยมากนะครับมีแต่คราบนะฮะ ประการที่หก ประการที่ห้าคือความเก่าที่หกก็คือน้ำหนักอ่าความที่หกขอโทษอ่า ความเป็นธรรมชาติ ธรรมชาตินี่เราจะเห็น แป้ง รองพิมพ์ที่ยังเห็นแห้งมากเลยนะครับ ธรรมชาติก็คือคราบเนี่ยเป็นธรรมชาติ ไม่ได้บดบังความงดงามของพิมพ์พระนะครับแต่ว่าเป็นการ เสริมเติม แต้มแต่งให้องค์พระโดดเด่นนะครับเป็นธรรมชาติก็มีเหลืองสลับขาวนะครับนะ เราก็จะเห็นเนี่ยความข้นของของเนื้อพระที่โดนเหงื่อมือสัมสัมผัส พอผิวเปิดเราก็จะเห็นเนื้อชั้นในนะครับ ปริลานนะครับ แง่มุมเป็นธรรมชาตินะฮะ ลบมุมด้วยกระดาษทรายนะครับ อันนี้ เส้นสายลายพิมพ์เนี่ยชัดเจนนะครับองค์นี้ชัดเจนมีความคมงดงามมาก ฐานนี่ ฐานนี่หัวฐานนี่คมเลยนะครับ ทั้งสองสองเนี่ยฐานชั้นบนฐานชั้นฐานที่สองเนี่ยหัวฐานนี่คมนะครับ ถึงฐานล่างนี่ก็ยังคมอยู่นะครับ ขึ้นนูนเป็นเส้นเป็นสันนะครับ นี่เรามาดูด้านหลังกันนะครับ เดี๋ยวเราเราดูด้านหน้าในภาพใหญ่ นะครับ ภาพใหญ่เนี่ยซูมสองพระเรา จุดประสงค์คือต้องการให้เห็นมวลสาร นะครับ คำว่าซูมสองพระเนี่ยความชัดเจนของแม่พิมพ์ นะฮะ แล้วก็คราบความแห้งความเก่าความเป็นธรรมชาตินี่รอยกระดาษทรายที่เก็บนะเนียนเลยนะครับเนี่ย รอยตกแต่งด้วยกระดาษทรายเก็บกระดาษทราย องค์นี้ยังมี รอยเหนอะ ฮะเป็นตัวหนอนนะครับ ยังเห็นทั่วๆองค์พระนะครับในรอยปีลาน รอยธรรมชาติธรรมชาติความเก่า นะฮะ พระเกศเนี่ยยาวจดซุ้มนะครับ หูข้างซ้าย ติดพระพักตร์หูข้างขวาห่างพระพักตร์ มีเส้นลำคอนะครับ ไหล่ข้างตรงหักศอกลงมา ประสานมือ แล้วก็หักศอกเป็นว่าวจุฬาเหมือนกัน เป็นลักษณะคล้ายว่าวจุฬาอีกพิมพ์เป็นหน้าอกเป็นวีหายนะครับร่องอกเป็นวีฟั่มนะครับ ลักษณะ เข่าตุ่มนะฮะหัวฐาน หัวเข่าด้านนี้จะแหลม ด้านในก็จะแหลมเป็นสันเลยนะครับ เป็นติ่งทั้งสองทั้งสองสองข้างนะครับ ส่วนด้านซ้ายองค์พระเนี่ยจะเป็นตุ่มเฉยๆ นะฮะอันนี้รอย รอยเหนอะของตัวหนอนนะครับ อของ เนี่ยรอยย่นยุบ นะรอยย่น รอยหดตัวรอยม้วนมุดของเส้นซุ้มเนี่ยมุด ม้วนมุดเลยนะครับ แล้วก็ปีลานเป็นธรรมชาติ หมายถึงอายุของพระร้อยกว่าปีนะครับ ความเก่า เป็นความธรรมชาติสันเนี่ยคม หัวฐานนี่คมเป็นสันเลยนะครับ แหลมทั้งสองข้างฮะ อันนี้ก็คือที่มาของคำว่า พิมพ์เข่าบ่วงนะครับห้าชั้น นับได้ห้าชั้น แต่สัญลักษณ์เอกลักษณ์สำคัญก็คือพิมพ์เข่าบ่วง นะครับ เป็นที่มาของพิมพ์เข่าบ่วง เนื้อหาจัดจ้านอันนี้เม็ดดำนะครับ อันนี้เม็ดแดงเม็ดดำนะครับ มวลสารกระจายป่าปลายเมื่อเราขยายให้ซูมส่องพระได้เห็นชัดเราก็จะ ทำให้เห็นมวลสารข้างในที่ อยู่ใต้ผิวพระ ให้เด่นขึ้นมา เหมาะสำหรับการศึกษาสะสมนะครับ และการเรียนรู้เป็นประการสำคัญนะครับรอยเก็บกระดาษทราย นั้นเดี๋ยวเราไปดู ด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังเราจะเห็นชัดเจนว่ารอยกระดาษทรายนะครับ รอยรูป กระดาษทรายเก็บนะครับ เนี่ยรอยบ่อน้ำตา รอยปูไต่นะครับเนี่ยเห็นเป็นคู่คู่คู่เลยนะครับ รอยลบด้วย กระดาษทรายนะครับ เก็บรายละเอียด ด้วยกระดาษทรายจาก แกะพิมพ์ออกมาแล้วก็ตัดตัดแล้วก็มาทำการ ตกแต่งด้วยกระดาษทรายนะฮะ อันนี้เนื้อเป็นจ้ำจ้ำเลยนะครับ รอยทั้งอิ้วรอยตัวขึ้นมานี่รอย กระดาษทรายรอยปีลานนะครับ รอยปีลานเนี่ยจะมี ด้านหน้านะครับด้านหลังเนี่ย จะ ไม่มีนะครับ อันนี้รอยรอยรอยกระดาษทรายนะครับอันนี้เม็ดดำ รอยปูไต่นะฮะเป็นขาปู เป็นคู่คู่นะครับในรอยปีลาน บ่อน้ำตาอันนี้เม็ดดำนะครับเม็ดแดง อันนี้เม็ดดำนะครับ เม็ดแดงนะครับเม็ดแดง อันนี้เศษไม้ก้านธูปนะครับ รอยเก็บบนความคมไม่มีแล้วนะครับ เก็บด้วยกระดาษทรายคมกึ่งนะครับ งดงามด้านหลังเนี่ยจะมีพื้นพื้นที่มาก เราก็จะเห็น รายละเอียดมากนะฮะอันนี้รอยย่น ยุบยับนะฮะนะ รอยย่นยุบยับของผิวพระแสดงถึง ความเก่า เก่าเป็นธรรมชาตินะครับ นี่เนื้อเป็นจ้ำๆตังอิ้วลอยตัว นี่จุด บ่อน้ำตาหรือจุดเนื้อเน่า นะครับอันนี้ เม็ดดำนะ เม็ดดำเม็ดดำกระจายไปทั่วนะครับ ทั้งก้านธูปทั้งเศษรัก นี่เม็ดแดงนะครับเก็บด้วยกระดาษทราย รายละเอียด นี่กระดาษทรายเก็บชัดเจนนะครับ นี่เก็บกระดาษทรายเมื่อมือสัมผัสเนี่ย ตังยิ้วจะลอยตัวขึ้นมาทำให้พระนี่โดดเด่น เนื้อหามวลสารนี่จัดจ้านนะครับอันนี้ก็เม็ดมวลสารนะครับนี่เม็ดพระธาตุนะครับ หรือผงอิเจที่ไม่แตกตัว นี่ก็เม็ดมวลสารนะครับ ด้านหลังนี่เราจะเห็นรายละเอียดได้มาก ขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันนะครับ นี่ก็เม็ดมวลสารเศษไม้ เศษอาหารอะไรนะฮะ ครับที่ยังหลงเหลือและที่หลุดล่วงไปแล้วก็ เราก็จะเห็นร่องรอยนะครับ นี่นะครับ เราด้านข้างเนี่ยเราจะเห็น เม็ดมวลสารนี่ชัดเจนนะครับการเก็บกระดาษทราย ความแห้งความเก่า ความเป็นธรรมชาติตามซอกเนี่ยฮะ รายละเอียดนี่รอยเหนอะ รอยตัดแต่งนะรอยเก็บกระดาษทรายแป้งนี่แห้งมากเลยนะครับ เป็นธรรมชาติรอยเก็บด้วยกระดาษทรายรายละเอียด ตังยิ้วลอยตัวนี่เม็ดมวลสารเม็ดดำนะครับ เม็ดดำอันนี้เป็นผงอิทธิเจ หรือเม็ดพระธาตุ ศัพท์เจียนเรียกเม็ดพระธาตุผงอิทธิเจที่ไม่แตกตัว อันนี้ตังยิ้วลอยตัวขึ้นมานะฮะ อันนี้เม็ดมวลสารเม็ดดำนะครับเม็ดแดง รอย รอยตัดที่มวลสารโดนมวลสารก็จะคูด ร่วงหล่นไปนะครับก็จะเห็น ร่องรอยนะครับ เป็นธรรมชาติอันนี้ปิลาน รายละเอียดใน พระสมเด็จวัดเกศไชโยนะครับ อันนี้เป็นจ้ำๆเลยนะครับจ้ำ จัดจ้านนะครับ นี่รอยปีลานรอยบ่อน้ำตานะครับเม็ดดำนะฮะ รอยปีลาน การเก็บ ด้วยกระดาษทรายนะครับ เราจะเห็น ฐาน ด้านจากด้านข้างเนี่ยเราจะเห็นฐานชัดเจนนะครับ ความคมของหัวฐาน นะฮะ ขอบซุ้มนะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกข้างนะครับ ข้างนี้ก็เหมือนกันนะครับ เนื้อหานี่ตั้งยิ้วลอยตัวจัดจ้านโดนมือ สัมผัสนะฮะ อันนี้เป็นเม็ดมวลสารนะครับ ส่วนผสมนะ เม็ดเม็ดเม็ดดำเม็ดแดงเม็ดเทานะครับ นี่เป็น ผงอิทธิเจเม็ดพระธาตุนะครับ ตั้งยิ้วลอยตัวนะครับ เนื้อ แก่ตังยิ้วนะครับแก่ตังยิ้วหรือแก่น้ำมัน อันนี้ เม็ดดำนะครับเก็บมนด้วยกระดาษทรายนะครับกลุ่มกึ่ง ผิวเปิดก็เห็นเนื้อหาจัดจ้าน เป็นจ้ำเป็นจ้ำนะครับการยุบตัวนี้แป้งนี่ ความเก่าของพระเนี่ยแป้งนี่เป็นเกล็ดเลยนะ เป็นเกล็ดเป็นดอกเลยนะครับเป็นดอกเลย ย่นยุบยับนะ นี่ความแห้งความเก่า นี่เม็ดเม็ดมวลสารผงอิทธิเจนะครับ กระจายทั่วเลยนะครับเม็ดเม็ดขาวเนี่ยผงอิทธิเจ ที่ไม่แตกตัว มวลสารที่โดนอ ตอนตัดก็หลุดร่วงไปนะครับ นี่ความเก่า นะแป้งนี่เป็นดอกเป็นดอกเลยนะครับ ยังกับปีรันเลยนะครับ หมายถึงอายุตรงนี้เป็นกระเบื้องเลยครับเป็นกระเบื้องเลย เราเห็นชัดเจนเลยตรงนี้เป็นกระเบื้องเลยแถบนี้นะครับ หมายถึงความเก่าเนี่ย แป้งนี่เป็นดอกจากซูมสองผ้านี่เราจะเห็นชัดเจนเลย นะฮะเนี่ยเป็นดอกเลยนะครับแป้ง เป็นดอกเป็นดอกเนี่ยความเก่า คือ ส่วนผสมท่านน่ะนอกนอกจาก จะสม ก็ยังมีพวกใบข่อย ไอ้อ่าอ่าเขาเรียกกระดาษข่อย ที่เขียนอ่าเขียนเลขยันอะไรนะ อ่าเลขยันพระคาถาแล้วก็ แช่น้ำแล้วก็บดคุลีตำโขกไปด้วยกัน นะครับพิมพ์ขึ้นมาเป็นพระนะครับ อันนี้เม็ด พระธาตุนะครับนี่ ความแห้ง ความเก่านี่แป้ง ตรงนี้ด้านนี้เป็นเป็นกระเบื้องเลยครับนี่รอยเนี่ยเป็นรอยตัวหนอนนะครับ อันนี้ชัดชัดเจนนะครับตั้งยิ้วรอยตัว เม็ดมวลสารบ่อน้ำตาจุดเน่าเม็ดแดงนะครับ รอยหลุดร่วง เม็ดดำนะครับ เดี๋ยวผมมาสรุปอีกทีนะครับ ครับ ก็ เมื่อเราหยิบพระขึ้นมาพิจารณา องค์นี้เป็นพระสมเด็จวัดเกต พิมพ์ ห้าชั้นเข่าบ่วงนะครับ สัญลักษณ์ของท่านก็คือเข่าบ่วงข้างล่างนี่นะครับ อันดับแรกเราก็มาดูกันเรื่องพิมพ์ทรง เป็นอันดับแรกพิมพ์ทรงก็หน้าเม็ดพริกไทยหูใบสีนะครับ มีเส้นลำคอนะครับ หูข้างซ้ายติดพระพักหูข้างขวาห่างพระพักนะครับไหล่ตรง แขนหักศอกนะฮะเหมือนว่าวจุฬาอกเป็นรูปตัววีหงาย ร่องอกเป็นรูปตัววีคว่ำนะครับเข่าเป็นเข่าตุ่ม เข่าด้านซ้ายนี่จะมี มี ดวยแหลมนะฮะด้านใน ส่วนด้านขวาก็จะมีมุมดวยแหลมด้านด้านด้านนอกและก็ด้านใน นะครับฐานรถไหลรันกันมาห้าชั้น พิมพ์เนื้อเนื้อก็คือรวมถึงมวลสารนะ อ่า อ่า แล้วก็ ความแห้ง น้ำหนักการที่สามน้ำหนักนะฮะ ไม่หนักเกินไปไม่เบาเกินไปพอหยุ่นหยุ่นมือ ประการที่สี่ ก็คือความแห้งเราจะเห็นแห้งชัดเจนนะครับเนี่ยแห้ง เป็นประการที่ห้าคือความเป็นธรรมชาติ ธรรมชาติเนี่ย เหลืองเหลืองสลับขาวเนี่ยฮะ มีคราบ ภาพโดยรวมนะครับ ธรรมชาติ ปรากฏให้เห็นชัดเจน ความแห้งความเก่า ความเก่านะ ประการที่ห้าความเก่า นะความเก่าเนี่ยเราจะเห็นตามซอก หกก็คือโดยรวมก็คือความเป็นธรรมชาติประการที่หกนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ ท่านก็ พระเป็นพิมพ์นี้เป็นพิมพ์ที่ค่อนข้างจะหายาก ซึ่งต่อมาก็ได้รับความนิยม มากเช่นกันด้วย พิมพ์ทรงและศิลปะนะครับ โอกาสหน้าค่อยพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ